อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะสมาชิกนะถึงคิวของช่องแอดทร นักคำนวณแล้วที่จะมาสรุปสามตัวบน สองตัวบนสองตัวล่างนะครับแล้วก็เจาะ เน้นๆเด่นบนเจาะเน้นๆเด่นล่างให้กับสมาชิกได้รับชมกันในบินนี้บินเดียวเหมือนทุกทุกงวดที่ผ่านมาสำหรับใครที่รอชุดสรุปนะสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง ก็เข้ามาดูนะครับสมาชิกเข้ามาดูได้มีบางคนทักแชทผมไปนะฮะ ครับว่าไม่เห็น สรุปเลยนะฮะนี่ฮะไล่สรุปให้แล้วนะสมาชิกนะ นะครับ ไล่สรุปให้แล้ว สมาชิกชอบชุดสรุปก็เข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สรุปในบินเดียวกันเลยนะเขียนรวมยอดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างก่อนอื่นนะสมาชิกนะใครที่เข้ามาแล้วก็ผมก็ขอฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่อง นะครับแอดทรนะครับเอ๊มันมัวมัวหรือเปล่าสมาชิกมัวไหมฮะ เออ ครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะ มา ฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับอ้าว มาดูชุดสรุปกันนะสมาชิกนะ ชุดสรุปนะผมได้ ผมจะเขียนเป็นตัว เพราะผมนะครับ ตัดแต้ม ทำอะไรผมสับสับเสร็จเรียบร้อยตัดตัวดับ ดับร้อยดับสิบดับหน่วยนะครับผมทำของผมเรียบร้อยหมดเขียน ไว้นะครับในกระดาษนะเรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะเดี๋ยว <coughs> ก็จะมาเขียนนะครับในในกระดาษให้เหมือนทุกๆงวดนะ ผมนะครับ ทำตามสูตรผมเท่านั้นถ้าใครไม่ชอบนะครับมองผ่านๆไปนะฮะ ผมเอาหวยจากไหนนะครับมาสรุปให้สมาชิกนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นสูตรทางเดินเลขนะครับอันนี้จะเป็นสูตรประจำช่องผมอยู่แล้ว คือสามตัวบน ผมใช้สูตรนี้เหมือนเดิมเหมือนทุกๆงวด นะครับสมาชิกนะ ถ้าใครนะครับคิดว่าห้า หก เจ็ดไม่มีมองผ่านๆไปได้เลยนะเพราะผมสามตัวบนผม นะมีห้า หก เจ็ดนะครับอันนี้คือสูตรประจำช่องผมอยู่แล้วนะครับ มันมาชนกับเด่นบนเดินดีหกสิบงวดนี่ฮะสองสูตรนี้มาชนกันนะครับ แล้วก็เผอิญมันมาชนกันกับตัวนี้อีกนะที่เด่นที่สิบหน่วยบน นี่ฮะ มาหกกับเจ็ดนี่ เห็นไหมฮะผมถึงได้เน้นหกกับเจ็ดงวดนี้ นะเน้นหกกับเจ็ดที่สิบหน่วยบนนะครับสมาชิกนะ อ่านี่แหละแล้วก็ล่างนะหลักสิบล่างมีเก้ากับหนึ่งแน่นอนงวดนี้ นะตามสูตรอันนี้มีหกเด่นล่าง อันนี้คู่ชุดเด่นล่างหก หก เก้าอ่าเก้าหก เก้าเจ็ดมี ชุดสรุปมีเก้าหกนะครับอันนี้จะเป็นคู่ชุดนะครับ อันนี้เด่นล่างสองตัวสูตรเก่านะฮะสูตรเก่าเดิมต่อจากงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้ว ห้ากับเก้างวดนี้ได้ตัวเดิมห้ากับเก้านะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปจะไปแก้ไขให้สมาชิกนะผมเน้นไปที่ห้ากับเก้าเลยที่หลัก หลักสิบหลักสิบล่างนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวผมจะไปแก้ชุด สิบหน่วยล่างนะฮะผม ผมลืมตัดดับของผมไปนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมผมจะไปอันนี้เลขเก้า นะครับสูตรเดินยาวๆเลยนี่มันต้องมาที่ข้างบนหรือข้างล่างไงเลขเก้าตามสูตรนะสมาชิกนะ ครับ อันนี้หนึ่งกับสามร้อยบนอ่ะ นี่ผมใช้จริงนะครับสมาชิกนะถึงจะหลุดไปหลักหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาอันนี้สูตรเก่านะ ผมใช้จริงผมเน้นไปที่เลขสามเลยงวดนี้อ่ะสามตัวบนผมเอาหลักร้อยไปที่เลขสามเด้อสมาชิกเด้อก็ในสูตรนี้แหละ ครับไม่มีเปลี่ยนแปลง อันนี้มีนะครับ ผมเน้นไปที่ เก้าห้ากับเก้าเจ็ดนี่ นะสองตัวนี้อันนี้ใช้จริงด้วยสิบหน่วยบนนะต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกันงวดที่แล้วชนกันที่เลขห้าหลักหน่วยอันนี้ ผมเน้นไปที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ดนะมีชุดสรุปผมมีเก้าห้า เก้าเจ็ดนะอันนี้ผมบอกไว้แล้วนะนี่ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะชุดสรุปล่าง ผมนะครับ ขอเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะสมาชิกนะ นะครับ เลขศูนย์มันดับที่ข้างล่างผมนะสมาชิกนะมิฉะนั้นผม นะครับ ผมขอเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะฮะจากศูนย์ นะอันนี้คือชุดเต็มเด้อสมาชิกเด้อชุดเต็ม ครับ เปลี่ยนแปลงยังไงฮะ สมาชิกดูดีๆนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมแก้เลขหลังหวยออกนี่ผมแก้ก่อนหวยออกนะเอาเลขห้าใส่นะสมาชิกนะ เอาเลขห้าใส่อันนี้ก็เอาเลขห้าใส่ นะครับ อันนี้ก็เอาเลขห้าใส่ นะครับอ่าก็ตามนี้เลขห้ามาจากไหนอะเลขห้ามาจากไหนก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะ นี่ฮะ <coughs> ห้ากับเก้าเป็นสูตรเก่านะครับ ห้ากับเก้าเห็นไหมฮะผมใช้จริง นะครับตามสูตรนี่แหละนะสมาชิกนะอันนี้ผมแก้แล้วแล้วทีนี้เลขล่างหกนะ หกผมเน้นไปอีกตัวหนึ่งก็คือครับ หกกับสี่นะฮะเพิ่มให้นะสมาชิกนะหกกับสี่อ่ะสมาชิกชอบตัวไหน นะครับ ก็ตามนี้แหละ ห้ากับสี่อันนี้เป็นรองก็แล้วกันนะผมจะเด่นไปที่เลขหกนะสมาชิกนะอ่ะอันนี้ก็คือชุดสรุปล่างทีนี้นี่ฮะ ใครที่ งวดที่ผ่านมาใครตามก็ดีใจไปด้วยเห็นไหมฮะ ล่างตัวเดียวเลยเลขห้า เด่นศูนย์ห้ากับแปดห้า มันออกห้าสาม <laughs> เขาก็ยังเข้านะผมเน้นไปที่เลขห้าล่างออกห้าสาม อ่าข้างบนนี่โอ้โหสามศูนย์ห้าเลยนะมันออกสี่ศูนย์ห้าใช่ไหมสมาชิกนะโอ้ เสียวหวาดหวาดเสียวนะสมาชิกนะก็ห้าเด่นทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาเข้านี่เข้าตรงๆเลยศูนย์ห้า ครับเน้นไปสี่ชุดนะงวดที่ผ่านมาศูนย์ห้า ศูนย์แปดแล้วก็สองเจ็ด สองแปดมันเข้าที่ศูนย์ห้าเต็มๆเลยข้างบนอันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเอางวดนี้ นะครับไปจับคู่เลยนะสมาชิกผมจะจับคู่แบบนี้นะสมาชิกนะอ่ะ จับคู่เลยครับเพื่อไม่เป็นการ เสียเวลา นะครับ สูตรก็เยอะ นะครับ <coughs> ที่ผมให้ดูสูตรนี้ก็คือผมเอามาจากสูตรที่ผมคำนวณแล้วฮะไม่มีอะไรเขาเรียกไม่มีไม่มี นอกในไม่มีเอาเลขจาก จากสูตรอะไรล่ะเขาเรียกจากสูตร เดาๆมั่วๆมาเขียนให้สมาชิกนะครับ อ่าจับคู่ชุดเลยผมได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสมาชิกนะ อ่าจับก็จะมีเก้าคู่ชุดเหมือนเดิมนะเฮ้ยงวดที่ผ่านมานี่มันสิบสองนี่ ครับงวดนี้ได้เก้าครับเก้าคู่ชุดอ่ะจับตามตัวเลยนะสมาชิกนะ แปดห้า นะครับ แปดหกนะครับ แปดเจ็ดนะครับ เก้าห้า นะครับเก้าหก นะครับแล้วก็เก้าเจ็ด ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้นะที่เป็นคู่ชุดอะเก้าห้ากับเก้าเจ็ดนะ มีนะฮะแล้วก็แปดสาม เก้าสาม แล้วก็สามหก อ่ะมีเก้าชุดนะงวดนี้นะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมานี้ยังมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองชุดนะงวดนี้ได้เก้าชุด นะจับเต็มแล้วล่ะเก้าชุดนะอ้าวมาดูชุดสามตัวบนตอนนี้ สามตัวบนงวดที่ผ่านมานี้สี่ชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ เน้นไปที่สามศูนย์แปดกับสามศูนย์ห้างวดที่ผ่านมา มันออกสี่ศูนย์ห้าเอางวดนี้ได้สองชุดนะจากสี่ชุดนะครับสมาชิกนะก็จะได้เลข สาม แปดหก ฮะ สาม เก้า เจ็ดนะครับนี่ นะเน้นๆให้เลยนะสมาชิกมาไม่มาไม่รู้นะทำตามสูตรนะตัดแต้มทำอะไรเรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูชุดสรุปล่างกันต่อ ชุดสรุปล่าง นะครับ ชุด สรุปล่าง นะครับ นะครับชุดสรุปล่าง สูตรนะครับ <coughs> จะเข้าไปงวดที่สี่หรือเปล่านะครับในช่องแอดทรนะฮะนักคำนวณนะฮะเข้ามาแล้วสามงวดนะครับสมาชิกนะใครที่ติดตามนะก็จะรู้ดีนะไม่มีโม้นะไม่มีแม่นหลังหวยออกเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด ครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเป็นงวดที่สามงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่หรือเปล่าอาสมาชิกฝากติดตามด้วยอามาสรุปล่างกัน ต่อ สรุปล่างตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะ อ่ะผมเน้นให้หกชุดนะฮะมี ฮะ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ห้าสี่ แล้วก็ เก้าสี่ นะครับ สิบหก สิบหก ห้าหก เก้าหก นะครับอ่างวดประจำวันที่ ครับงวดประจำวันที่ หนึ่งแปดหกห้า ครับ แอดทร นักคำนวณนะฮะ อ่ะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ถูกผิดก็ว่ามันไปตามสูตรเด้อสมาชิกเด้อ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านๆไป ครับ อ่ะ มา ครับ เด่น นะมาตัวเด่นก่อนนะสมาชิกนะเด่นล่างก็เหมือนที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะ เด่นนะครับ หก กับสี่นะสมาชิกนะ เด่นบน นะครับ หก กับเจ็ดนะสมาชิกนะอ่า ก็ พิจารณาเอา นี่เด่น นะครับเด่นบนล่างเด้อสมาชิกเด้อ ชอบนำไปพิจารณาเอาไม่ชอบมองผ่านๆไป อ่ะ มาเน้นให้จ้ะตอนนี้นะสมาชิกนะมาเน้นให้นะครับ มาเน้นให้กับสมาชิก ครับ ชัดไหมครับสมาชิก ขยับไฟปรับซะหน่อยหนึ่ง ฮะอ่ะ ข้างบนนี้ เลขเด่นก็คือหกกับเจ็ดอ่ะใครที่ถามหาเลขเด่นมารับไปได้เลยนะครับ เด่นล่างก็คือหก ครับกับสี่ นะครับ อ่ะสามตัวบน งวดนี้นะ สองตัวนี้แหละสองชุดนะฮะ ก็เน้นก็ที่แปดหก เก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ด เก้าหก นะครับ สามหก อ้าวสี่ชุดนะสมาชิกนะสี่ชุดนี้ ถ้าจากเก้าชุดผมเน้นให้สี่ชุด อ่าข้างล่างนะสมาชิกนะข้างล่างผมเน้นนะครับ ผมเน้นให้ที่ เก้าหก นะสมาชิกนะผมเน้นให้ที่เก้าหก กับหนึ่งหก อ่ะมาไม่มาก็ไม่รู้แหละอ่ะถ้าคิดเห็นเป็นต่างถ้าใครชอบสี่ก็สี่ ฮะผมเน้นให้สองชุดนี้อ่ะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ช่องแอดทรนักคำนวณนะฝากพิจารณาด้วยนะครับชุดสรุปนะครับ ใครที่ชอบก็นำไปพิจารณาใครไม่ชอบมองผ่านไปได้สมาชิกเด้อ นะ สูตรทุกสูตรนะฮะมันมีเข้ามีหลุดนะครับพร้อมทั้งชุดสรุปนี้จะมาเป็นงวดที่สี่หรือเปล่าก็ฝากพิจารณาด้วย อ่ะ <coughs> เนี่ยเทียบสองสูตรให้ดู นะสมาชิกนะเทียบสองสูตรให้ดู อันนี้ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้ นะครับอ่าก็ตามนี้เลยเทียบให้ดูเรียบร้อยฮะจะมาหรือเปล่างวดนี้นะทั้งบนทั้งล่างก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฮะ ก็ขอให้สมาชิกนะครับ ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะฮะกับหวยที่ผมสรุปให้ทั้งบนทั้งล่างนะฮะใครชอบก็นำไปพิจารณาไม่ชอบก็มองผ่านๆไป หวยออกห้ามมาม่านะสมาชิกนะห้ามดราม่าเพราะว่าผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับผมก็หวังอยากให้สมาชิกนะครับ ถูกเท่านั้นแหละฮะสมาชิกนะก็ทำเต็มที่แล้ว นะครับอ้าวพรุ่งนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยถึงจะสรุปแล้วก็ยังมีสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะสมาชิกนะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรนะก็จะมี สูตรเสริมให้นะฮะเด็ดๆนะฮะสมาชิกนะก่อนหวยออกนะก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ